ก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพลันชัย ฝากเอาที่สบายใจหลานน้อยจากเมืองร้อยเกิน ทั้งกินทั้งร้อง ทั้งลำวอนพ่อช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่ให้อยู่ในวงการ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้อง นึ่งข้าวเป็นกองคือเก่า ซุปบักเขือใส่แมงดาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ซุปมะเขือใส่แมงดานะคะ แล้วก็ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนก็คั้นเองเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปลูกเองคั้นเองพี่น้อง ได้เท่านี้เด้อ อย่าอยากนำเถาะ มันได้เท่านี้ <laughs> โอเคท่านผู้ชม ผักกาดน้อยนะพี่น้องเด้อ ปลูกเองอยู่สวนนะพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย ช่วงหน้าร้อนนี่ก็สิเอนจอยแหน่เด้อพี่น้องนะ เอนจอยก็หมายถึงมีความสุขเด้อพี่น้อง <laughs> กับการกินผักเด้อพี่น้องเด้อ ได้กำหนึ่งพี่น้องก็สิปลูกตุนไว้อีกพี่น้อง ปลูกตุนไว้เรื่อยๆ บ่ให้มันเป็นดอก อันนี้ผักกาดน้อย ผักกาดที่มีดอกเหลืองๆ ไหม ที่มีดอกเหลืองๆ แล้วก็ผักไส้ก็ปลูกเองนะพี่น้องเด้อท่านผู้ชม โอ้ย เป็นล็อตเป็นล็อตพี่น้องนะ กินกับซุปบักเขือแซ่บหลายท่านผู้ชม โอ้ย ผักสะระแหน่ก็ปลูกเองนะพี่น้อง ผักอันนี้ก็ปลูกเองพี่น้อง ผักของฝรั่ง โอเคพี่น้อง มาสี ซุปบักเขือพ่อใหญ่หมานแม่ใหญ่น้อม <laughs> คิดฮอด คิดฮอดสองคนนะท่านผู้ชม <laughs> คิดฮอดพ่อใหญ่หมานกับแม่ใหญ่น้อมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันสิมีสตอรี่ของเขาอยู่ สตอรี่ก็หมายถึงเรื่องราว <laughs> เก่าๆ เด้อพี่น้องนะ <laughs> ที่ไปที่มาประมาณนั้นพี่น้อง มันสิมีที่ไปที่มาของมัน เป็นหยังคือเอิ้นซุปบักเขือพ่อใหญ่หมานแม่ใหญ่น้อม แม่น้อม สมัยตะกี้เป็นจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะว่าสิคุ้ยจั่งใดเนาะ ก็คุ้ยขึ้นฝั่งนี่แหล้ว ปากบานเพ้อเว้อเลยแหล้ว <laughs> บัดนี้ไปดำนานำแม่น้อม แม่น้อมลาวสอนให้คุ้ย คุ้ยเข้าทางใน ลาวว่า คุ้ยเข้าทางในเนี่ย มันจั่งบ่ปากบาน ลาว <laughs> แม่นความลาวเด้พี่น้อง แม่นความลาวอยู่ โอ้ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด เอาผักกาดหน่อยพ่อ นี่อากาศดีอยู่ <laughs> เริ่มกินยา กินยาก่อนนะผู้ชม เฮ็ดงานม่วนไปก็พี่น้อง ส่วนผักเสี้ยนกำลังพอดีกินได้เด้มื้อนี้ <laughs> กำลังส้มได้ทีแล้ว มันเข้ากันพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนครับ แซ่บ ส้มอุ้ยห่วยค่ะ ข้อยบ่ซุปหลายดอก ซุปหน่อยๆ ใส่แมงดานำ สุดเท่านั้นพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอายังสู้บักเกียพญามารก่อนเนาะ พญามารสมัยโบราณเราบอกว่าเศร้า นาก็อยู่ไกลๆเนาะ ไปดำนาเนาะ ช่วงดำนา คันมีสู่บักเกียเฮาสิเว้าประวัติเก่าประวัติเก่าประวัติหลังเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> แม่น้องกับพญามารจะขึ้นโซ่ทันทีเลยเพจ <laughs> แม่เฒ่าเนาะ เฮ็ดแนวกินไปส่ง นาก็อยู่ไกลๆเนาะ แม่ก็ไปสวยๆจ้ะ พี่น้องเอ้ย คิดว่าน้อง 3 ไมล์ 4 ไมล์เนาะ 2 ไมล์ 2 ไมล์เนาะ ประมาณ 2 กิโลซะเนาะ จากนาไปบ้าน ถ้าสิย่างฮอดพี่น้อง หาบเอาพร้อมนี่ก็อันกะต่าของเขาหาบเอา แม่ก็ไปสวย ลูกก็หิวข้าว คิดว่ามันไปฮอดแล้ว แม่ใหญ่เฒ่า เพิ่นไปฮอดแล้วเพิ่นก็ไปหากินก่อน เพราะว่านาจากหม่องดำนาจากเถียงนามันก็ไกลเนาะ ซะสิถ่ายลูกขึ้นมากินจั่งซี้นะ มันก็ไกลบ่ มันก็เลยตักออกมา เอาใส่กระปุกไปมา เพิ่นก็เลยตักออกมากินก่อนใส่ถ้วยมา <laughs> บักเขือแม่ท่าตัวบานตรงไหนเนาะ นี่ไง ตำจังได๋ก็บ่แหลกหรอก มันก็สิแล่นอ้อมครกของตัว มันก็สิหมดปัญญา ตัวก็ยากนำตำบักเขือ ตัวยังไปสวย <laughs> ยากนำซุปบักเขือนั่นล่ะไปสวย มันตำบ่แหลก มันแล่นอ้อมครกอยู่แม่พี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นนะ ไทยก็เดาบ่ <laughs> มันก็กินแล้วก็มันยังลงไปมา ระยะทางที่ลูกกิน เอ้ย แม่กำลังกินข้าว ลูกกำลังสิย่างเข้ามากินข้าวนะ พอดีแม่ก็อิ่ม พอดีลูกมาฮอดนั่นน่ะ บัดนี้พอมันขึ้นมาฮอดอันเถียงนาแล้ว หิวข้าวหลายเนาะ โอ้ย เพิ่นว่า จะมาเห็นมาตายมันหน่อยแท้ เพิ่นว่า เพิ่นเห็นติดอยู่ถ้วยแม่กินบ่หมดนะ <laughs> ก็สิเหลือแต่ตอนนี้ไง บ่โครเครอยู่ <laughs> มันก็ไป ย่านบ่อิ่มมันก็จ้ำสุยไปสุยมาอยู่ตอนนี้ไงเนาะ เห็นจะกุยขึ้นมา เพราะย่านมันหมด เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ยามใดว่าไปแล้วเนี่ย <laughs> พี่น้อง ข่อยวาดภาพเอาไหม ว่าหิวเอาเนาะ เห็นจะกุยไปยามมื้อแล้ว สุยหน้าสุยหลังอยู่กับตอนนี้ ว่าซั่นว่า กินจนว่าอิ่ม เพิ่นว่า จั่งไปเห็นอยู่ในกระปุกอีก บ่อยว่าหากินเบิ่งเอ้ย เพิ่นว่า ให้กูสุยไปสุยมาอยู่บ่ <laughs> นี่คือสตอรี่พญาหมัน <laughs> ยอมรับอีหลีพี่น้องว่า ซุปบักเขือแม่ท่าตัวแซ่บๆ เนี่ย ให้กินเนาะ บ้านตัวข่อยเนาะ แม่ท่าตัวลาวเป็นแม่เลี้ยงบ้านนะพี่น้องเด้อ บอกแล้วก็ให้ลาวเกิดดีสมสุขแล้วแม่ใหญ่เด้อ เป็นนางฟ้าอยู่ทางสวรรค์ ลาวเลี้ยงทุกครอบครัวเด้ บางคนก็เป็นหนี้ลาวอยู่เด้พี่น้อง เท่าเท่านี้เนาะ ไปเฮ็ดสังฆทานหาลาวเด้อท่านผู้ชม <laughs> บ่ได้ก็ได้ <laughs> เป็นตาไปเฮ็ดบุญหาลาวอยู่เด้แม่ท่าตัว ความดีก็ยกย่องไปนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ขายของเส้นพี่น้อง บ่เส้นสิไปใส่คนบ่มีเงิน สมัยตะกี้ทุกข์คือหัวเหี้ยเด้พี่น้องเอ้ย ทุกข์เหี้ยนอรด มีแต่ผู้ลูกหลายๆ ซะบัดนะ ลูกก็บ่แม่นกินธรรมดาพี่น้อง มันสิแตก กินได้ได้ซะดอก ข้าวหนึ่งสองกล่องก็บ่พอกิน ได้ว่าพอกินดอก บ่หม่อมสวยอะ สมัยตะกี้เนาะ สีกปลาแดกก็บ่ได้แหมพี่น้อง อายข่อยเนาะ ข่อยอยากสีกปลาแดกอะ แม่อีนางสีกปลาแดกว่าซั่น โอ้ย สีกปลาแดกก็ส่งแพงหลาย ย้านมันบ่มีกินน่ะ ย้านบ่พอกินน่ะ ฮอดยามกินมันสิบ่ได้กิน บ่มีกินน่ะ ทุกข์พี่น้อง ทุกข์ <laughs> สมัยตะกี้ทุกข์ ทุกข์พี่น้อง ข่อยบ่คิดว่าขี้ทูดสิป่งขนเนี่ย <laughs> นี่แหละพี่น้อง ขี้ทูดป่งขน ขี้ทูดป่งขนก็หมายถึง สมัยคนบ่มีกินแล้วก็บัดนี้บ่มีกิน บ่อึดบ่อยากจั่งซี้นะ นี่แหละพี่น้อง เขาเอิ้นขี้ทูดป่งขน กูว่าแล้วตัวว่าขี้ทูดมันสิป่งขน <laughs> อย่างเช่นว่า <laughs> โอเค สมมุติว่าผู้เล่นนะพี่น้องเนาะ ผู้เล่นไพ่อยู่น่ะ สมมุติว่าเนาะ เล่นไพ่อยู่น่ะ เงินสิหมดแล้วพี่น้อง เงินสิหมดแล้ว บัดนี้ก็ได้คืนน่ะ เขาเอิ้นขี้ทูดป่งขนนะพี่น้องนะ <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง กูว่าแล้วตัวขี้ทูดมันสิป่งขนซั่นเด้อ พวกกันได้คืน ได้เงินคืนสินะ เอามาจากหมอ กูว่าแล้วตัวขี้ทูดมันสิป่งขนน่ะ นี่กับใส่แล้วท่านผู้ชมเด้อ สำหรับผู้มักเล่นพี่น้อง ฝากไปถึงผู้มักเล่น สิหมดดากแล้วนะ ก็บ่หมดนะ ขี้ทูดก็เลยป่งขน ก็บ่ฮู้หรอกว่าแม่ข่อยพาว่าเนาะ <laughs> แปลว่าหยังก็บ่ฮู้หรอก ข้าวเช้าแล้วท่านผู้ชม ส้มผักเสี้ยนนะคะ บีบน้ำเค็มมันออก <laughs> มันสิบวม ก็คุยเขาทางในแล้ว มีน้ำแล้ว คุยแล้ว แม่น้ำกับแม่อบเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ปีใหม่ใส่พุทธพันธ์เนาะ ค่าแชร์เยอะๆ นะคะ จดไว้แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผักใส่ก็แซ่บแล้วมั้ง แซ่บ บ่เปล่า อยากเป็นหนี้เป็นสิน กินผักมาปอบมันสิเป็นหนี้เป็นสินนะพี่น้องเด้อ <laughs> บ่เล่นซื่อดอก จุดต้นมันดอก โอเค มันส่ำนี่ล่ะ แล้วก็แล่นอะไรก็ได้ เฮ็ดงานวนไป อุ๊บ มีแนวกินดีนะ อยากโซบแม่จักหน่อยซั่นนะ เอาดิ ก็มึง <laughs> เศร้าซะนั่งกูเหงาหยัง มันได้กับเฝ้า มันได้กับเฝ้า กินโดนไหนวิดีโอมันยาวไปเนาะ แซ่บแต่ไม่อยากจะบอก ผักกาดดอกธรรมดาเนี่ย ที่ว่าบ่เอาไปแปะหรอก อีกคำหนึ่ง <laughs> แซ่บ มะเขืออ่อนสุดเนี่ย กินอย่างนี้เหรอ ผัก ผักกาดแซ่บก็แซ่บเนาะ โอเคพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อ ซับข่าซับตะไคร้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang บ่ว่าจะเป็นทางยูทูบก็ดี ทางเฟซบุ๊กก็ดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ปูนๆ